สวัสดีครับ อยู่กับแม็กนั่มคนมักม่วนครับ สำหรับวันนี้มาฮับจ็อบครับพาร์ทไทม์นี่ครับ เก็บมะเขือส้มครับ มะเขือเทศเนาะ หน่วยใหญ่ๆครับ ถังละ 2 ดอล ถังละ 2 ดอล ตกบ้านเฮาก็ตกอยู่ถังละ 48 บาทครับ นี่ครับ หน่วยเขียวๆแบบนี้ครับ เขียวๆแบบนี้ แต่มีสีแบบนี้สามารถเก็บได้ครับ ง่ายครับผม นี่ครับ หลังจากสตอเฮาทำวันหยุดวัน หรือว่าทำสองหยุดหนึ่งกะ มาซอฮับจ็อบครับ นี่ครับ ต้องมีนี่ครับ เข็มขัดสนาม แล้วก็ห่วงก้องถังนี่ครับ ง่ายง่ายง่าย งานกินหมู หมูหรือว่ากินหมีบ่ฮู้ โอ้ ตกหมดว่ะ เป็นยังครับ เจ้านี้ชั่วโมงหนึ่งได้ไป 20 ถังแล้วครับ 20 ถังกับ 40 ดอล 40 ดอล บ้านเฮากะหลายร้อยอยู่เด้อ ครับ ตอบแล้วก็หยุดนะ นี่ครับ จะเต็มถังแล้วเนาะ ต้องใช้นะครับ ออกเปียงขอบ เปียงขอบถังครับ นี่ครับ ต้องใช้นัก ปลดออก หูออก ใบวาง เบอร์ ปักใบนี่ครับ ง่ายครับ มีของบุญ นี่ครับ เอาโลแถวหนึ่งนี่ปั่นกิโลหนึ่งอะ ยาวสุดปิดอะ แล้วเดี๋ยวเราเก็บฝั่งนี้ไปแล้วปุ๊บ เอาคัมแบ็กกลับมาแหมฝั่งหนึ่งครับ ง่ายครับผม ครับ สำหรับถัง ถังนี่เขาเกาะนี่ครับ ง่ายครับ เกาะถัง นี่ไปครับ งานเก็บมะเขือส้มงานเปเลอร์ครับ งานหลายอยู่ครับสำหรับงานฟาร์มน่ะ เป็นงานเหมา งานฟาร์มที่นี่ส่วนใหญ่เป็นงานเหมาครับ แม็กนั่มมาได้ลงคลิปเหมือน เพราะว่า ยุ่งอยู่เพราะว่ามันช่วง start season ช่วงร้อยต่อ season ครับบอกว่า จะไปเนี่ยอย่างดีนะ อย่างคลิปก่อนกะ ตัดหนวดเนาะ คลิปก่อนกะตัดหนวดอันนี้ วันหยุดครับหยุดกลับมา ฮับจ็อบ งานหนักครับเขาสามารถไปฮับจ็อบไหนก็ได้เนาะ นี่ครับ โอเค นี่ครับ สำหรับ เก็บแล้วเขาก็วางไว้ ในห้องโลนี่ครับ ห้องนี้ครับ ถังขาวๆนะครับ วางไว้ครับ นี่ครับวางไว้ เดี๋ยวก็มีแท็กเตอร์มาเก็บครับ ง่ายครับสำหรับเก็บเขียครับมันต้องคิดอะไรนัก เก็บไปเลย นี่ครับ หน่วยจะเก็บได้เลยครับ มันต้องแบบว่าล้อสีพ่อสี แดงสีอย่างออกส้มๆมาใส่ถังมาอย่างเดียวครับนี่ครับ ง่ายครับ ครับ เก็บแล้วก็ตั้งไว้เดี๋ยวแท็กเตอร์จะมาเก็บครับ2 ดอล48 บาท ถังละ ยาวครับโลนี่ ยาวขนาดยาวปั่นกิโลหนึ่งอ่ะ เนี่ย นี่เซ็ตโลละ จะเข้าโลใหม่ สวัสดีครับบุมบิม
เจ้า
อีทก่อ
งานหนักเงินดี
<laughs> งานนักเงินดี
วัดอิด
งานเดินเนาะ มันจะ ปามาพอบรรยากาศไอ้ ฟาร์ม มะเขือส้มห้อง ฟาร์มมะเขือเทศมันจะเขือส้ม
อ๋อ
ครับ ยาวครับกว้าง เป็นถึงนั่นนะนี่ นี่ครับสำหรับทางเก็บมะเขือส้มเนาะ มันต้องได้หิ้วเข้ามาครับ ไอ้ทางฟาร์มเปิ่นเอาห้อยไว้ให้เฮาหมดแล้วครับนี่ครับที่ ขาวๆ ในโลนี่นะทางฟาร์มเปิ่นจัดไว้ให้เฮาหมดแล้ว เฮาต้องได้ไปการขนเข้าขนออกครับ นักอะไรบุบบิมล่ะ
นะ
มันเขียเก็นใหญ่เนาะ ลองบีมเก็บครับ มันยิงก็จะนักหน่อยนักๆเลยอ่ะบัดน้อยอ่ะ ดีครับดีบ่ได้หิ้วถังเข้ามาครับ บ่ได้หิ้วถังเข้ามาบ่ได้หิ้วถังออกไป เปิ่นเตรียมไว้ให้เฮาหมดเฮามีหน้าที่ เดินเก็บอย่างเดียว ฮะ นี่ก็จะนักหน่อยมันเพราะว่ามันใส่เข็มขัดนวงหน้าต้อง ขนาดผู้ใจยังนักเลยครับ เต็มแล้วก็ปักแท็ก ปักเบอร์ไว้ เอาถังใหม่มาเกาะ ฝุ่ยมดเสีย ง่ายอยู่ครับ เก็บไป เต็มเขาก็วางเต็มเขาก็วางเขาก็เอาถังใหม่ มาเกาะ เก็บต่อง่ายอยู่ครับ สำหรับงานเขียส้มนี่แม็กนั่มก็มาลองพาร์ทไทม์วันแรกนั่นกันนะฮะ มาลองงานพอครับ งานมันเยอะครับ งานเขียส้มนี่ นี่ครับโอ้ยนี่มีเปิดจะขึ้นก้างเนาะ ขึ้นลวด4 เส้น5 เส้นนี่ มันจะเก็บง่ายอยู่ครับต้นมันก็เลย ตั้ง ปักหลัก ตั้งครับ มันเป็นลวดครับ ลวดยีบกันสองฝั่ง มัน ก้มมันเจ็บหลัง ฮะ เป็นลวด ครับ กลับบ้านแล้วครับ
Yeah, I take some, all of it. Yeah, don't worry. You, my family, don't worry.
9:21
We will do.
สตาร์ท 7 โมง 2 ชั่วโมง
Yeah, brother, this cucumber
เย็บ
in the greenhouse. And Vietnamese people picking good money.
อ๋อ
My farmer, I pay.
เนี่ย
They pick and they pack.
นี่ครับ มันแต่งก็มีครับ ฟาร์มแต่ง เป็นจวนมาเก็บมันแต่งครับ
มีใครเอาไปหมดเลย
นี่เก็บเขียดส้มมัน
เดี๋ยวนี้
เลิกงานแล้วครับ
นี่
ได้คนละ40 50 คนละ100ครับ ได้100เดียว
ไหนดิว
มาเก็บไปเขี่ยแต่ได้บัตแตงปิกบ้าน <laughs> เนาะ นี่ไม่ไงเป็นเอาอย่างหู้พอนี่
They prune.
อ๋อบัตแตงฟาร์มแตงครับ
Yeah. Yeah, good.
สุดมานี่ไหนดิวอ่ะ
คนกันหลายครับนี่ ประมาณ
อ๋อนี่เป็นเขียนแล้ว
30-40 ได้ โลเนี้ยปั่นกิโลนี่ฮะอันนี้ห้องแปลงนี่เนาะของห้องเป็นโลเนาะห้องเป็นโลเหมือนสตอนะครับ แปลงนี่ ประมาณกิโลหนึ่งเกือบกิโลอ่ะ
ดิว
เนี่ยกลับบ้านแล้วครับ9 โมง เกิง
มาคือเนาะ เดี๋ยวก่อนได้นับจะถึงจะได้นับไปด้วยกัน
9 โมงเกิงกะ
แม็กรวดแม็ก
คนละ เล็กละน้อย กลับบ้านไปนอนต่อ ครับ ก็ขอฝากติดตามช่องแม็กนั่มคนมักม่วนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เก็บแค่ส้ม2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงได้อยู่30 ถัง 30 ถังนี่ก็ ถังละ2 ดอล60 60 ดอล 60 ดอลคิดเป็นเงินบ้านเฮา2 ชั่วโมงก็ตกอยู่ 1,440เนาะ คุ้มคุ้ม <laughs> พอคุ้มคุ้มสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพอถ้าเขียนส้มนักๆได้ถ่ายมาให้พอเห็นครับ อันนี้บะเขียส้มบะปอนักเลยครับ มาพัดถามวันแรกอยู่ พัดถามวันแรกเดี๋ยว วันที่สองน่าจะเลี้ยวกว่านี้ น่าจะได้นักกว่านี้ <laughs> สำหรับวันแรกนี่ไอ้เนี่ยก็ต้องเริ่มต้นใหม่เนาะ ครับ ก็ขอฝากแม็กนั่มด้วยนะครับ เดี๋ยวแม็กนั่มจะถ่ายคลิปมาให้พอแฮม ครับเจ็บเอวหมดอ่ะเข็มขัดนี่ครับ ขอบคุณครับ